สวัสดีครับพี่ ช่วงยามเย็นๆนะครับพี่บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกทางทางสุโขทัยนะพี่ก็คือ วันนี้ไม่มีอะไรมากพี่นะลงก็มี ไอ เค นะครับพี่ หรือว่า คอนคอร์ดนะครับพี่แถวบ้านเรียกคอนคอร์ด คอนคอร์ดร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้เนาะ เป็นอะไรที่ สวยนะครับพี่เป็นอะไรที่สวยเนาะตัวตัวผมเองชอบชอบรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับพี่ ตัวผมเองชอบรุ่นนี้อยู่แล้วก็ วันนี้ ฝนฟ้า ไม่ค่อยตกนะครับพี่ฝนฟ้าไม่ตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันนี้ตั้งใจจะเอารถคันนี้มามาให้พี่ๆรับชมกันนะครับพี่ ก็จะเป็น YAMAHA RXK หรือว่า Concord นะครับพี่จะเป็น น่าจะเป็นน้องของ อาร์ เอส นะคันนี้เนาะ อาร์ เอส อาร์ เค นะครับพี่ ตระกูลน่าจะไล่ๆกัน อาร์ เอส อาร์ เค อาร์ เอ็กซ์ แซด อะไรประมาณนี้นะพี่ถ้าใครมองหา อาร์ เอ็กซ์ แซด หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ เค ผมกำลังทำอยู่อีกหนึ่งคันนะพี่เป็นสีทองเนาะสีทองเป็น อาร์ เอ็กซ์ เค นะพี่ หนึ่งคันแล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ เอ็กซ์ แซด เป็นสีดำอีกหนึ่งคันนะครับพี่เนาะ คันนี้นะครับพี่คันนี้เป็นคอนคอร์ดมาพี่ๆลองลองชมดูก่อนให้ชมดูก่อนนะครับพี่ เสียงกบเสียงเขียดก็จะร้องหน่อยนะพี่เพราะว่าเป็นเป็นกลางทุ่งเนาะ คันนี้ผมก็ได้เก็บงาน เก็บงานไปประมาณช่วง ช่วงประมาณ หนึ่งปี ประมาณหนึ่งปีนี่ยังไม่ถึงดีนะพี่ประมาณช่วง ตีสักเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับพี่ ตีสักเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับของคอนคอร์ดคันนี้นะครับพี่ ที่ผมได้ได้ทำไปนะครับคันนี้ก็จะมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนเนาะ คันนี้ก็จะมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอน ทาสีเต็มนะครับพี่เนาะทาสีเต็มมีป้ายทะเบียนให้นะครับพี่ อีกอย่างหนึ่งป้ายทะเบียนมีแต่ว่าผมไม่ได้เอามาติดนะครับพี่เพราะว่ารถผมไม่เคยได้ออกใช้งานเลยเนาะนานๆ สามสี่ เดือนจะออกใช้งานสักทีหนึ่งเอาไปขี่ ให้แบบน้ำมันเครื่องมัน เกิดความร้อนนิดหน่อยอะไรประมาณนี้พี่ได้อยู่ ก็ประมาณนี้พี่เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ฟัง รถคันนี้นะครับพี่รถคันนี้ผมได้ รถคันนี้นะครับพี่ผมได้ในในตัวเครื่องอ่ะมาดูด้านนี้ดีกว่าจะเห็นชัดกว่านะครับพี่ เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับเครื่องด้านในเนี่ยผมจะยิงทรายน้ำมานะครับเพราะว่าผมประกอบใหม่เนาะมันก็จะสวยขาวแบบนี้นะครับพี่ เห็นไหมพี่และเสื้อตัวนี้นะครับพี่เป็นเสื้อเบิกนะครับพี่เป็นเสื้อเบิกเลยเสื้อลูกแหวนเบิกใหม่นะครับพี่เบิกแท้นะครับ ตายามาฮ่าเลยแหละ มาฟังเสียงกันพี่ มาดูวัดรอบวัดรอบยังขึ้นใช้งานได้ปกติเลย วัดรอบใช้งานได้ปกติเลยนะครับพี่ อ่ะวนดูรถกันต่อ ถ้าใครมองหา RXK นะพี่ให้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นะครับพี่ผมรับจัดผมรับ จัดสภาพรถอยู่นะครับพี่ ผมรับจัดสภาพรถให้อยู่ใครที่มีรถคอนคอร์ดเก่าๆนะครับอยู่ที่บ้านก็ติดต่อมาได้เลยเนาะผมรับแต่งรับทำให้อยู่นะครับพี่ รถคันนี้นะครับพี่รถคันนี้นี่ รถคันนี้อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมเลยเนาะอยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมเลยแต่ว่าถามว่าไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยใช้งานได้ปกติไหมใช้งานได้ปกติเลยนะพี่แต่ว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะจอดมาประมาณแปด แปดเดือนเนาะแปดเดือน แบตเตอรี่ก็เลยเสื่อมสภาพไปนะครับพี่เพราะว่ารถเราไม่ได้ใช้งานเนาะแต่เดี๋ยวผมจะลองใช้ไฟในในเครื่องช่วยดูนะครับพี่ว่ามันจะแดงไหมนะครับพี่ อันนี้ ประมาณนี้เลยเนาะไฟลงไฟเลี้ยว ไฟเฟยใช้งานได้แต่เตอดังปกติเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ แล้วก็คันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรักนะครับพี่ค่อนข้างที่จะรักเพราะว่าทำมากับมือเลยนะครับพี่ทำมากับมือเลย ก็รถคันนี้นี่ ทำไฟนะครับพี่ทำไฟ ค่อนข้างที่จะ คันนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็หลายหมื่นอยู่นะครับพี่หลายหมื่นอยู่เนาะ วันนี้ก็ เอามา เอามาชมเอามาให้ชมกันนะพี่ว่า RXK เนี่ย เวลาปั้นเสร็จแล้วเนี่ยใช้งบอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ถ้าสมมุติว่า ถ้าใครอยากเอามาจัดสภาพกันนะลงนะพี่ถ้าแบบนี้เลยเนาะถ้าแบบนี้จะทำแบบนี้เป๊ะๆเลยเนี่ย ถือเงินมาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับพี่แต่ถ้าไม่มีเสื้อแต่ถ้าไม่มีเสื้อไม่เน้นไม่เน้นเครื่องก็ประมาณ สองหมื่น หน่อยๆนะครับพี่ถึงจะสวยนะครับรถเนาะถ้าเก็บอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าสวยแน่นอนนะถ้า สามหมื่น ขึ้นนี่จะโคตรสวยเลยนะครับพี่อย่างคันนี้นะครับพี่ประมาณนี้เนาะ ก็ใครสนใจ รถมอเตอร์ไซค์คอนคอร์ดนะครับพี่ใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์คอนคอร์ดก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับผมกำลังทำสีทองอยู่หนึ่งคันนะครับพี่แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ แซด สีดำอีกหนึ่งคันเนาะแต่ถ้าใครสนใจรถคันนี้ ก็ตอนนี้ยังรักอยู่นะครับพี่ตอนนี้ยังรักอยู่แต่ว่าเอามาให้ชมดูว่า สภาพแบบนี้ เวลาพี่ๆจะเอามาปั้นเนี่ยเฮ้ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครอยากได้คันนี้ ก็ยังรักอยู่นั่นแหละพี่เนาะก็ลองโทรมาหลังไมค์ดูนะครับว่าขายเท่าไหร่เนาะก็ ก็หลายหมื่นอยู่นะครับพี่คันนี้เนาะถ้าใครสนใจอยากได้ก็ลองติดต่อมานะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ครับแต่วันนี้ณรงค์ยังไม่ขายนะครับพี่ยังไม่ขายเนาะเอามาให้ชมกันนะครับว่ารถสภาพ สามสิบปีสี่สิบปีเนี่ยยังมีอะไหล่นะครับพี่อะไหล่ไม่ต้องกลัวเลยอะไหล่หาได้ทั้งคันเลยนะแต่จะเป็นอะไหล่ที่เทียมนะครับพี่เป็นของเทียมของใหม่เนาะแต่ว่าของแท้หายากไม่มีแล้วนะครับพี่เอา ชมรถอีกหนึ่งรอบนะครับผมจะจบคลิปแล้วนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันเฉยๆครับพี่ เดี๋ยวติดเครื่องโชว์หนึ่งรอบนะครับพี่ เอาแบบเดินเบาๆแบบโรตารี่เลยพี่ เพราะว่ารถมันไม่ได้ใช้งานเนาะมันก็จะค่อนข้างที่จะควันเยอะหน่อยนะครับพี่ โอเคครับพี่วันนี้ณรงค์เอามาให้ชมเนาะเอามาให้ชมดู ประมาณนี้นะครับพี่เพราะว่าถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับพี่ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะขายเท่าไหร่แล้วก็มันไม่มีราคาตายตัวนะครับพี่สำหรับคันนี้เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำหมดไปเยอะแล้วก็ยังรักอยู่นะครับพี่แต่วันนี้ เอามาให้ชมนะครับพี่เอามาให้ชมว่า ถ้าทำเดิมแล้วจะหมดประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ทำแบบเนี้ยจะหมดอยู่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ลองติดต่อมากันได้พี่ถ้าใครอยากปั้นคอนคอร์ดทั้งคันก็ถือเงินมาเลยพี่สองหมื่นสามหมื่นนะครับพี่สวยแน่นอนนะครับพี่ งั้นวันนี้ณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ